สวัสดีครับ ภาณุวัชร เชาว์วิรกิจชื่อเล่นชื่อนิวครับ มาจากโรงเรียนวัดราชบพิตรสายวิทย์คณิตครับ อยากเป็นหมอนะครับ ก็จาก มุมมองชีวิตหลาย ๆ อย่างนะรู้สึกว่า ความไม่เท่าเทียมกันของผู้ป่วยที่แบบไม่ค่อยมีรายได้กับมีรายได้นะครับโรงพยาบาลรัฐบาลกับเอกชนนะผมคิดว่าความเป็นคนของเราอ่ะมันเท่ากัน แต่ว่าทำไมการได้รับการรักษาจากที่ต่างๆมันถึงไม่เท่ากันนะฮะคืออยากเข้ามาตรงนี้ ซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็แบบ ผมอยากจะ ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องด้านการรักษาด้วยนะครับ ก็เลยอยากเข้ามาในตรงนี้ครับ ที่มาของการเข้า a-chieve ตรงนี้นะครับ ก็เห็นกิจกรรมครับดูน่าสนใจดี คือถ้าเป็นค่ายอื่นๆนะฮะจะแค่แนะนำเฉยๆครับอย่างเช่นมหาลัยว่า เรียนอะไรคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ยคณะนี้เรียนอะไรอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าที่นี่ เราให้มาเป็นตรงนี้เลยครับสมมติว่าถ้าผมสมัครเข้าเป็นหมอครับ ผมก็ได้ไปติดตามอาชีพหมอเลยว่าทำอะไรครับ ผมรู้จักผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
คือเราหรือว่ายังไง
ศึกษาหาข้อมูลเองครับ ทักษะเหรอครับในหลาย ๆ ด้านเลยครับทั้งผมคิดว่าการดำรงชีวิตด้วย แล้วก็มุมมองต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะครับ รู้สึกว่ามันทำให้ผมได้แบบได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับ ได้รู้จักเพื่อนรู้จักตัวเองอะไรมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะ ศึกษาก่อนว่าเฮ้ยมันใช่จริง ๆ หรือเปล่าหมอเงี้ยครับเข้าไปลองดูจริง ๆ แล้วถ้ามันใช่เงี้ยครับก็ไปให้สุดทางเลยครับ อาจจะแบบ กลับไปบ้านอ่านหนังสือให้เพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ช่วยจัดความคิดให้เป็นระบบมากขึ้นนะฮะเหมือนกับว่าการที่มันได้มาทำเวิร์กช็อปฮะเราได้ไอเดียจากพี่ๆต่างๆ ว่า มีแนวคิดยังไงแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนรุ่นก่อนหน้านี้ผมไม่ทราบเลยนะครับ รู้แค่ว่าแบบรายละเอียดโครงการเป็นยังไงอะครับ แต่ว่าแค่พื้นฐานนะครับ แต่ว่าลึกๆลงไปก็ไม่ทราบครับอ๋อไม่มีเลยครับเฮ้ยมาคนเดียวนะครับ
แล้วถ้าเกิดคิดว่าดีนี่คิดว่าจะไปชวนเพื่อนๆเข้ามาด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ